ทรงผมหล่อแล้วเหรอวันเนี้ย
ตัดผมแล้วหล่อไหม
เออ
ยอดยอด
พูดไปผมหล่อทุกวันครับ
เฮ้ยแต่ทรงนี้หล่อโคตร
ตรงนี้หล่อไหมครับขอบคุณครับ
เออ
เจมีไนน์ตัดพรุ่งนี้เลย
เจมีไนน์ไปตัดตรงนี้ด้วย
อะไรนะ
แต่พรุ่งนี้เจมีไนน์ตัดแล้วนี่ไงเปลี่ยนทรง
เดี๋ยวรอจับใบดำใบแดงพอดี
โอ้โห
ต้องพูด
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว อ่ะโอเคนะคุณพร้อมไหมครับ อ่ะไปนะครับอ่ะ Run the World Concert สำหรับโฟร์ทเจมีไนน์เป็นวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผม วันนี้เหรอครับ เป็นวันแรกครับสำหรับเอ่อคอนเสิร์ต GeminiFourth Run the World Concert ครับ ยังไม่เริ่มตอนนี้
อ่ะ
ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นไหมเพื่อน
ตื่นเต้นมากครับ เมื่อกี้เป็นการเป็นแฟน fan benefit ก่อนครับ ก่อนคอนเสิร์ตครับ ก็ได้รับแรงเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ พร้อมมากตอนนี้อยากโชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
มันมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคอนเสิร์ต
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี
นี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
่
่
เห็นว่าโค้งสุดท้ายสองอาทิตย์คือซ้อมกันเข้าห้องซ้อมกันหนักหน่วงมาก
ซ้อมกันหนักมากครับอ่าซ้อมเหมือนเป็นพนักงานตึกแกรมมี่เลย
เออเออเออ
เข้าตึกใช่ไหม
แบบมาตั้งแต่เช้าเลิกดึก ๆ เลยครับ
กินนอนที่นั่นเลยหรือเปล่า
ใช่กินนอนที่นั่นเลยครับ
ที่จริงระหว่างที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันยังมีความหนักใจยังไงบ้าง
สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเหรอ หนักใจอ่ะก็หนักใจเครียดมากครับ บอกตามตรงว่าเครียดมาก เพราะว่าอยากทำให้โชว์ทุกโชว์มันสนุกเลยครับ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เครียดแล้วปล่อยวางแล้วรอไปสนุกกับแฟนๆดีกว่าเออเขาน่าจะรอดูโชว์ของพวกเราอยู่ครับ
อ่า อ่ะเจมีไนน์ว่าไงบ้าง
อืม ระหว่างซ้อมเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ซ้อมเป็นยังไงบ้างเหรอครับ โอ้ซ้อมซ้อมก็หนักครับ ซ้อมหนักแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมีทั้งซ้อมเต้น ซ้อมวง ซ้อมเอ่อเรียกว่าซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยครับกับเอ่อทางครูแล้วก็ ก็อยากทำทุก part ให้ออกมาได้ดีครับ ทั้ง part ที่เราอยากจะให้คนดูร่วมสนุกด้วยหรือว่า part ที่เราอยากทำโชว์ให้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็นว่าซ้อมหนักจนเราเองก็ขาเจ็บอีกคนนึงก็มีรอยช้ำที่แขนเออ
นะครับ
เห็นว่าซ้อมหนักคนนึงเจ็บขาเนาะคนนึงก็มีรอยเออ
<laughs>
อ๋อ
ช้ำที่แขนอะไรอย่างเงี้ยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากครับก็เป็น
อืมอืมอืม
acting เฉยๆครับ
อืม
ฮะ
อ่ะ
นะ
acting
หยอกหยอกหยอกก็เป็นความทุ่มเทของเราแหละ
เออ
อืม
เออใช่เราทุ่มเทขนาดนี้เพื่อทุกคนครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็
อืม
มาดูกันมาดูกันแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันชื่อ
แบบ live streaming ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับเออเผื่อไม่รู้
เออเ
อ่
เรียกว่า
ออ
า
ตอนนี้ร่างกาย
มัน
อืม
จิตใจพร้อมเต็มที่
พร้อมมากครับ พร้อมมากครับ
เออเออเออ
อันใน part คู่เป็นยังไงบ้างตอนซ้อมกันแล้วมันยังไงบ้างความพิเศษ spoil นิดๆหน่อย
อ่า part คู่ก็จะมีหลายหลายแนวหลาย mood เลยครับ แบบเดือดๆก็มีแบบหวานๆก็มีครับใช่
อืม
อยากให้รอติดตาม ไม่อยาก spoil เยอะ
อืม
ฮึฮ่าฮ่า
part เดี่ยวของแต่ละคนล่ะดุเดือดขนาดไหน
นี่ยังไม่ไม่ spoil
อะไรครับ
part เดี่ยวของแต่ละคนเดือดขนาดไหน
part เดี่ยวแต่ละคน
อาจจะไม่เดือดก็ได้
เออ
อาจจะน่ารักก็ได้ก็จะไปรู้อ่า
อ่า
แต่ดูจากสภาพที่เห็นตามร่างกายของคุณโฟร์
เออ อืม
น่าจะไม่ไม่น่ารักนะ
มันน่าสะบักสะบอมมากกว่าน่ารัก
ไม่บอก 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 ไม่บอกเออ
เออ
อ่ะของเราเป็นอะไรกับของโฟร์เป็นไง
แต่
ไม่บอกไม่บอก
part เดียวนิดนึงเพราะศูนย์จุดศูนย์
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกไม่บอกไม่
อ่ะข้ามโฟร์ไปทาง
อ่ะ
บอก
นู้นอ่ะ
เอามาเจมีไนน์ก็ได้เจมีไนน์ก็ได้มา
แล้วเจมีไนน์อะคะ เห็น
โฟร์
อ่ะเจ
ว่าเก็บ
ไม่บอกแล้วต้อง
มีไนน์
เก็บ
อาเจมีไนน์ละ
เออไม่ใช่
อ๋อ
ความคาดหวังอยู่ที่เรา
อาเจมีไนน์เห็น
คือ
แล้วนะ
ว่าเก็บ
คือหวังว่าผมจะบอก
อ่า
เออ
อันหนึ่ง
ไม่
ไม่ใช่
จุดห้านิดนึงนิดนึงนิดนึง
บอก
ไม่บอก
ไม่เห็นว่าพัก
มันมีมันเออมันมีอะไรบ้างของเราของเราเพราะว่าเราค่อนข้างฟุ้งในหัวที่แบบอยากทำนู่น
เออ
มีอะไรบ้างเหรอ
อยากทำนี่
ก็สิ่งที่ผมไม่ได้ทำปีที่แแล้วแล้วก็อยากทำเพิ่มอยู่ปีที่แล้วก็มีในปีนี้ครับก็อยากเต้นก็ได้เต้นเยอะขึ้นแต่ก็จะมีช่วงพักไปบ้างเพราะว่าผมผมขาเจ็บแล้วเนาะเพราะว่าเออก็ซ้อมแล้วก็เออก็จะมี
อืม
part โชว์ที่อยากทำ production ให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นเออเรียกว่าอะไร จี เอ็ม เอ็ม ที วี
เอ
โอ้โ
ไม่แต่
อ
ห
เห็นว่า part เดียวของคุณคุณเก็บความลับไว้มาก
อืม
เก็บความลับไว้มากเหรอ
เออ
อ้าวก็เขาไม่ให้ผม spoil อ่ะ
เออ
อ่าไม่งั้นโฟร์พูดด้วยกันของเจมีไนน์เป็นยังไง
ฮะ
เออเขาไม่ให้เจมีไนน์
อะไรอ้าว
เออ
spoil โฟร์ท spoil ได้
ผมไม่รู้
เออ
เออ
เอาจริงผม
เมื่อกี้ run through เราก็เรา
ผมไม่เคยเห็นของโฟร์ทเลยนะ part เดี่ยวอะเพราะว่า
อืม
part เดี่ยวของโฟร์ทผมก็เตรียมตัวอยู่ข้างล่างเวทีอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เออผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เป็นไงเป็นปะล่ะ
ตาใสมาก
เป็นปะล่ะ
พี่เชื่อ
จริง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 
แต่เจมีไนน์เคยบอกว่าโฟร์จะเลื้อยใส่หน้าคอเข้าไปเลยนะ
เออ
อะไรนะครับ
เจมีไนน์เคยบอกว่าโฟร์จะเลื้อยใส่หน้าหอเข้าไปเลย
เลื้อยใส่หน้าฮอเหรอ
เฮ้ยอะไร
เลื้อยเลื้อย
เลื้อย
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 เลื้อยเลื้อย
เลื้อย
เลื้อย
เวฟ
เออ
แบบเออ
อะเวฟ
เออตั้งแต่หน้า
โชว์ step ไป
อ๋อ
ฮอ
ตั้งแต่ละ
ไม่เลยครับเป็นคนครับไม่ใช่ง
เอูอเป็นไงล่ะ
อ่ะ part แขกรับเชิญล่ะ
อ่าเกสเกสรับ
พาแขก
เออ
เชิญ
อ๋อร้อยแข
spoil ได้
เออ
กรับเชิญก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
ไหมคะ
อ่า
ก็จะมีทั้งแขกแขกรับเชิญในค่าย
อ่า
แล้วก็แขกรับเชิญนอกค่ายด้วยครับใช่
อ่า
ใช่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 
แต่ว่าคือสองวัน
เหมือนไหมเหมือนไหมแขกรับเชิญเหมือนไหม
สองวันไม่เหมือนกันครับ
อ่า
วันแรกเนี่ยเป็นใคร แล้วอีกวันหนึ่งก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ่า
อ่ะไม่งั้นถามการเลือกแขกรับเชิญที่ไปที่มา
อ่า
นะ
ความสัมพันธ์กับเราคือยังไง
ที่ไปที่มาเหรอครับ ก็ความชอบส่วนตัวล้วนๆ
อืม
ใช่ครับ ก็ชอบแล้วก็ติดตามแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าถ้าทำโชว์ด้วยกันมันจะออกมาดีครับ ก็เลยเลือกคนนี้มา
เออ เพราะว่าเขาอยู่มาว่าว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนค่อนข้างทายว่า guest ของเราคือใคร
เขาทายว่าใครบ้างไหนพูดสิ
อุ๊ยพูดได้
อืม
พูดได้เหรอ
หรอ
แล้วก็พี่ลองพูดมาเดี๋ยวผม
อ่า
ก็พี่พูดไปของคุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวดู reaction ผมแล้วกัน
อ่ะของโฟร์อ่ะของโฟร์เป็น
เออ
มาร์ค
มาร์ค
มาคริส
มาร์คมาร์คไหน
มาร์คคริส
มาพาคินเหรอ
มาร์ควริน
อ่ามามากิน
เออมาปาคิส
มามากิน
ช่วย
เพื่อ
โอ้โหมานะ
มานะ
โอ้ยหยุดเลยอ่ะ
มาก็มาละ
มาพาคินน่าจะมาดู
อ่า
อ่า
น่าจะมาดูอย่างเดียว
แล้วมาร์คคริสอ่ะ
อ่าแล้วมาคิสอ่ะ
อะไรครับ
มาร์คคริสอ่ะ
มาคริสอ่ะ
ไม่รู้เขาวันนี้เขาจะมาดูหรือเปล่า
อ่า
อ่า
แต่วันนี้ชวนเขามาดู
เขาจะดูได้ไงเขาอยู่บนเวทีกับเรา
ไม่วันนี้เขาชวนเขามาดูไง
อ๋
เออ
ม
อ
อ๋อ
า
วันนี้เขาได้
แล้วพรุ่งนี้ถึงชวนเขามาไอ้นี่มา
เออเขาบอก
พรุ่งนี้ถึง
ขึ้น
วันนี้วันนี้เขาไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่ามีงานแล้วผมก็ชวนเขามาดู
ขึ้น
เอ
อ๋อ
เออ
อ
ก็คือดูวันนี้ขึ้นพรุ่งนี้
จริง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 
ดูวันนี้ขึ้น
อ่ะส่วนของเจมีไนน์
อ่า
พี่ไม่กล้าเดาเลยอะกลัวเขาไม่
ฮะ
เออ
มา
ใคร
เออ
ส่วนเจมีไนน์ล่ะ
แขกเราไง
แขกผมอ่ะพี่ลองทายมา
เออเลือกยังไงเลือกยังไง
ไม่
พี่ลองพี่ลองทายมาดูอ่ะ
ไม่เห็นว่าแขกคนแขกหนึ่งในแขกของคุณเป็น
ครับ
คนที่คุณใฝ่ฝันหา
ไฟ
อืม
อยากที่จะร่วม
ไฟฝันหาเลยเหรอ
อยากร่วมงานอยากร่วมงาน
เอออยากจะร่วมงานกับเขา
ผมอยากร่วมงานกับใครบ้างเหรอ
อ่า
อ่า
บรูโนมาอย่างเงี้ยจองกุ๊กอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเขา
อ่า
เขาจะ
บินมา
ละละละ
มาปะ
เราจะเราจะสายร้องหรือสายแดนนี่จะรู้อยากที่เรา
ฝันละ
อะไรนะครับอยากสายร้องหรือสาย
อยากจะได้เราอยาก
dance
เออ
โหก็อยากทั้งคู่นะเพราะว่าก็อยากอยากเรียกว่าอะไรอ่ะอยากลองทั้งคู่เหมือนกันว่าเออจะอะไรไปได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า อ่า
มีไหมมีชื่อไหม
อ่ะ
มี
มีแต่
นะไหน
มีอ่ะ
ไม่อยากพูดดีกว่า
อ๋อไม่พูดดิ
นี่พูดได้ไหม
ดีแล้วไม่ต้องพูดอะไรดีแล้ว
เอ้า
เฮ้ยเราไม่ใช่คนจริงนี่เฮ้ย
คำตอบมันจะได้แล้วนะ
เอ้าพี่ยังไม่พูดชื่อมาเลย
เอ้ย
เออ
ให้พูดได้ไหมหรือว่าให้ไปดู
ไอ้พูดไอ้พูด
พูดได้ไหมพี่จี้
เวที
เออ
แสดงว่าสองวันก็
<laughs> ไม่ได้
พูดพูดแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
คือ
เออ
เออ
พูดเหมือนรู้เลยรู้ตัว
เออรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เราเก่ง
นิสัยไม่ดี
เลย
ดูโฟร์เหมือนอยากพูด
เออ
ไหนไหนมีแบบตัวตัวตัวหน้าอักษร
อ่ะ
อักษรย่อจอจาน
จอจาน
เจมีไนน์อะ
อ่า
ฮะอะไรงง
อ๋อน้อง
อ่ามีข้างหลังข้างหลังเขาบอกว่าเจฟคาร์เตอร์
เออ อ่ะพอ
อ่ะ
เนี่ย
เจฟซะตอนนี้เขาโปรโมทหนังอยู่ครับ
อ่า
น้องจุ๋งน้องจุ๋ง
<laughs> น้องจุงจุงอาเชนไง
น้องจุ๋งอาเชน
อ่าจุกอาเจน
เออ
อ่
อ่าจ้ะ
เอางี้ถ้าให้พูดถึงสามไปสามคำให้กับแขกรับเชิญที่มาในวันนี้หน่อยเพื่อ
า
เอาวันนี้นะเอาวัน
เผื่อแฟนๆที่แบบอยากซื้อบัตร
เอาวันนี้ใช่ไหมเอาวันนี้
เอาวันนี้ก่อน
stream ใช่
อ่าเอาของคุณก่อนของคุณก่อน
เขาจะได้ซื้อบัตร stream เรา
เออ
สามคำลูก
สามคำอะครับ
เอาแค่เกตโฟร์ก่อนลูก
อ่า เดือด นะ
อ่า
เออเดี๋ยว
เดือด
เดือด
นะคะ
นะครับ
นะครับ
เดือดนะเดือดนะ
สงสงสัย
เดี๋ยวนะครับอ่ะโอเค
เอาคำ
สงสัยเป็นน้ำ
อ่ะ
เดือดเลย
สงสัยเป็นนาง
ดีแต่มันไม่บอกเป็นไฟ
อ่ะของของเจมีไนน์ลูก
เดือดนะครับเดือดนะครับ
ของผมเหรอครับ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เอ่อ ฮอต
อืม
นะครับ
นะคะ
นะครับไม่ได้แล้วลูก
นะคะ
ฮอต
นะครับ
นะคะ <laughs> ร้อนแรง
เออ
อ่า เรา
แล้วของพรุ่งนี้อะค่ะ
ของของพรุ่งนี้เหรอครับ แซบจัด
เออ
อ่า
อ่ะโอ๊ยโฟนลูก
ตายแล้ว
อ่าเปิดคิดละ
จำได้ไหมพรุ่งนี้เรามีแขกเป็นใครอะ
พรุ่งนี้ใคร
อ่า คาด
ถึง
เข็มขัดไว้ดี
เอออ๋อยิ้มยิ้มอย่างนี้หนึ่งตัว
คาดเข็มขัดไว้ดีๆ
อ่า อ่ะมันชื่อว่า The Run the World Concert เนาะ
Run the world
เออเราจะพาไปกี่ทวีปเนี่ยเราจะพาวิ่งไปกี่ทวีปเนี่ยมันต้องทั่วโลกนะ
ๆอ่า ไม่ได้พาวิ่งไปกี่ทวีป พาวิ่งไปในเขาเรียกว่าโลกของเราครับอ้าว
อ่า
world นี่คือโลกของพวกเราทั้งหมดทุกคนครับ โลกของเราก็จะมีแบบเออครอบครัว มีเพื่อน แล้วก็มีเนี่ย มีแฟนคลับทุกคนครับใช่
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปท่องโลกของเราว่าโลกของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
โฟร์จะเอาแม่ขึ้นเวทีเหรอ
อ่า
เออ
อะไรครับ
เออ
เจมีไนน์
เพราะเมื่อกี้บอกว่ามี part ครอบครัว
เออจะเอาแม่
พา
คุณเอาแม่
ขึ้นไป
ครอบครัว
ขึ้นเวที
เจมีไนน์จะเอาคุณกิตติขึ้นไปด้วย
เออ
ครอบครัว จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อ๋อลอง
เรานึกว่าจะเอาขึ้นไปด้วยเพราะเขาไปเห็น
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยเถอะยายปุ๋ยเนี่ย
เออ แหมยัง
ขายของอยู่ข้างนอก
ถ่ายของอยู่ข้างหน้า
อ่า
เราแล้วนะ
ขายเสื้ออยู่ขายเสื้ออยู่
เออ
เออ
จริงๆจริงๆอยากเคยมีความฝันไหมว่าเออ
เอออยากเอาแม่ขึ้นไป
อยากเอาแม่ขึ้นไปเพราะว่าเขาก็เป็น
อยากรอแม่ขึ้นไปแจม
ก็อยากก็บอกก็ถามเลยแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตไหม
เออแม่ตอบว่า
เออ
เขาบอกไม่เอาจะขายของ
อ่า
เออ
เออถ้าอยากเจอแม่ปุ๋ยนะครับ
โห
วันนี้อ่าเป็นไม่ใช่เป็น guest โฟนนะครับ
เออ
แต่ว่าอยู่ข้างนอกไปเจอได้
อยู่ข้างนอก
อ่าที่บูธที่บูธที่โมเนะได้เจอกันได้
โอ้ถ้ามานี่กลายเป็นทอล์กโชว์เลยบอก
เออ
เออแล้วเจมี
อ๋อไม่ต้องมา
แต่แม่แม่เจมีไนน์ก็เมื่อกี้ก็ฮอตเหมือนกันนะ
ไนน์อะคะ
ของผม
เออ
อ่า
แฟนคลับต่อแถวยาวมากเธอ
แม่ผมทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายรูปกับแฟน
ถ่ายรูป
ถ่าย
คลับ
โอ้โ
รูป
อ๋อ
ห
โอ้ยเซเลบท่านหนึ่ง งงมะถ่ายรูปอยู่จริงเหรอ
แฟนคลับเข้าแถวยาว
คือเขา
อ๋อตอน
มาก
เขายืนอยู่เขายืนอยู่แล้ว
ข้างนอกเนี่ยเหรอครับ
เขายืนตรงกลางเลยใช่
แฟนคลับเข้าแถวถ่ายรูปด้วย
ยืนกันเป็นเหมือน standee
โอ้โห
แล้วแฟนคลับเข้าแถวแบบเป็นคนคิว
ตาย
famous เนาะอันนี้ famous
เลยเออ
เฟมัส
มากเนาะ
เออ
<laughs> ชอบสงสัยเขาชอบ เขาชอบแหละ
เออ แต่แต่
น่าจะแต่งตัวมาสวยวันนี้
แต่ยืนยันว่าสองคนนี้ไม่ใช่แขกรับเชิญเรา
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไร
เออเออ
แต่จะมานั่งดูในฮอลล์นี่แหละครับ
เออ
แสดงว่าวันนี้ทุกคนก็จะวิ่งไปหาแฟนๆรอบๆฮอเหมือนกัน
อ่า
เพราะอย่างปีที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทั่วถึง
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีเรียกว่าอะไรตรงเกือกม้าใช่จะเป็นตรงที่เดินไปหาแฟนคลับได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงยังไงก็ไปหาทุกคนที่ทุกๆชั้นได้
ใช่ใช่ใช่
เมื่อวานเห็น
แน่นอนครับ นะ
พวกคุณลองวิ่ง วิ่งในรอบมาแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ฮะคุณไปเห็นได้ยังไงอะ
อ่ะโอเคแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศบรรยากาศเอออ่ะบรรยากาศ
เอาเป็นว่าสมมุติแล้วกันสมมุติแล้วกัน
<laughs> ได้ลองวิ่งแล้วแบบ
บรรยากาศที่คุ้นเคยครับเหมือนเดิม
เออ
ว้าว
เหมือนเดิม ใช่
line up line up เพลงนี้ตกลงกันได้แล้วใช่ไหมสรุป
อะไรครับ
line up เพลงนี้ตกลงกันได้แล้วใช่ไหมว่าใครจะร้องเพลงไหนอะไรยังไง
ต้องต้องได้แล้วแหละ
โอ้ต้องได้สิโห แต่คอนเสิร์ตมาใกล้ใกล้คอนเสิร์ตแล้วได้แล้วครับได้แล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อย่างตอนนี้มันเริ่มห้าโมงคิดว่ามันจะเสร็จกี่โมง
กี่โมง
อะไรครับ
spoil เลย spoil คนที่ดูออนไลน์เขาได้ตั้งใจ
ห้าโมงเหรอ
เออแต่กี่โมง
เออเสร็จกี่โมง
เสร็จกี่โมงไม่แน่ใจคอนเสิร์ตน่าจะประมาณ
ประมาณสามสี่ทุ่ม
กี่ชั่ว
โอ
เออ้ สามเออน่าจะรอดูแล้วกันครับ
สามสี่ทุ่มครับ
อาจจะชั่วโมงเดียวเสร็จ
หึ
งงเอาไม่ใช่หลอกหยอกหยอกอย่าอึ้งอย่าอึ้งอันนี้เล่นมุก
อันนี้อันนี้ benefit น่าจะยาวกว่า
เออ
ยาวกว่าคอนเสิร์ต
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายเนาะฝากฝากแฟนๆหน่อย
อ่ะสุดท้ายฝากฝาก ฝากออนไลน์ด้วยแล้วก็ฝากแฟนๆให้ติดตาม
ฝากขายบัตรว่า
ขอบคุณหน่อยค่ะขอบคุณแฟนคลับที่
ขอบคุณก่อนอ่ะขอบคุณแฟนคลับก่อน
ได้ได้
support
ที่
ครับก็เอ่อขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเอ่อทุกคนที่มาดูพวกเรากันทั้ง สอง วันเลยนะครับสำหรับเอ่อ GEMINI FOURTH Run the World Concert นะครับดีใจมากๆที่เจอทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อหวังว่าทุกคนจะไปสนุกด้วยกันนะครับในอีก สอง วันนี้นะครับ แล้วก็เอ่อสำหรับบัตร Live Streaming นะครับยังมีอยู่นะครับสำหรับทั้ง สอง วันเลยก็ฝากสำหรับใครที่มาไม่ได้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูออนไลน์แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ฝากหน่อย
อะไรครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากนิดนึงลูก
ครับก็ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็พวกเราเต็มที่กับทุกๆโชว์เลยครับ ก็อยากให้ทุกคนได้สนุกกันนะครับ พวกเราทุ่มเททั้งแรงกายนะครับ แรงใจนะครับ เพราะว่าพวกเรารักพวกคุณจริงๆนะครับ อยากให้
I love you.
อ่าทุกคนสัมผัสถึงความรักของพวกเรานะครับ ว่าเราจะโชว์อะไรผ่านโชว์ของเราครับผม
อืม
ใช่ครับผม
อาจจะไม่อีกทีอินเตอร์อินเตอร์หน่อยแฟนอินเตอร์แฟนอินเตอร์เขาดูออนไลน์รออยู่เนี่ยเปิดเครื่องเน็ตแล้ว
อ๋อโอเค Uh, for international fans, uh, if you can't come here, if you're uh, in another country, please do buy our live streaming tickets through T T M Live for both days, actually. And we're hoping to see you guys. And oh, anyway, thank you for coming to uh, our concert. See you.
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับนะครับ
insert ไว้ให้ลูก เดี๋ยวกล้องกลางก่อนลูก พี่บิ๊กยกมือกล้องไฟลูกกล้องไฟหน่อย
โหกล้องช่องวันนี่
ขยับตัวลูกขยับตัว